ดูแมวค่ะดูแมวความรักของแมวค่ะ มีแมวสี่ตัว สี่ตัวบนเนี่ยค่ะ บนคือนะคะ น่ะเห็นไหมคะ ทองดำทองแดงก็มีทองดำทองแดงแล้วก็ตัวลายๆนั้นอีกตัวหนึ่งนี่ของตัวของเราค่ะสีเงินเนี่ยค่ะตัวเนี่ยมนตัวเนี่ยค่ะ สีเงินสีเงินคือตัวเมียค่ะ จีบสาวนะคะจีบสาวเนี่ยเนี่ยมัน คักขนาดนี้ค่ะนี่ของเราสีเงินนะคะเนี่ย ส่วนตัวนี้ตัวนี้คือทองแดงเนี่ยตัวนี้เกิดอยู่บ้านยาย เนี่ยทองดำอีกตัวหนึ่งเนี่ยนี่ทองดำค่ะทองดำก็เกิดอยู่บ้านยายแล้วส่วนตัวข้างนอกนี่น่าจะเป็น ไม่รู้มาจากทางไหนนี่ ส่วนข้างล่าง ข้างล่างมีหมาอยู่นะมีซีซ่าอยู่ข้างล่างแมวก็เลยกลัวนะคะ ดูสิน่าสงสารไหมความรัก <laughs> เฝ้าสาว เฝ้าสาวตั้งสี่ตัวโอ้ยตายละ ดูสิ โอ้ชีวิตต่อชีวิต เสียงเสียงซีซ่านะคะเสียงหมานะคะ เสียงหมา หมาลอย ลงไม่ได้คือแมวนี่จะลงข้างล่างก็ไม่ได้เพราะว่ามีหมาอยู่ <laughs> จะลงมา สีเงินก็กลัวคือหลายตัวหลายวันแล้วนะสองสามวันแล้วนะ สาวก็ <laughs> มีสามหนุ่มสามมุม มารออยู่จะลงข้างล่างก็กลัวหมาไล่นะคะ โอ้ยน่าสงสารชีวิตพวกหนูจังเลย <laughs> โอ้เนาะ